อีกอย่างหนึ่ง ในคำว่า อัปปิจโฉนี้ พึงทราบความแตกต่างกันดังนี้ว่า ความเป็นผู้ปรารถนาไม่มีขอบเขต ความเป็นผู้ปรารถนาลามก ความเป็นผู้มักมาก ความเป็นผู้มักน้อย ในสี่ประเภทนั้น ผู้ไม่อิ่มในลาภของตน มุ่งลาภของผู้อื่น ชื่อว่าความเป็นผู้ปรารถนาไม่มีขอบเขต ผู้ที่ประกอบด้วยความปรารถนาไม่มีขอบเขต ย่อมมองเห็นขนมที่สุกแล้วในภาชนะเดียวกันที่ตกลงในบาตรของตนว่า เป็นเหมือนยังไม่สุก และเป็นของเล็กน้อย ของอย่างเดียวกันนั่นแหละ ที่เขาใส่ลงในบาตรของผู้อื่น ย่อมมองเห็นว่า เป็นเหมือนของสุกดีและเป็นของมาก อันหนึ่ง ความอวดอ้างคุณที่ไม่มีอยู่ และความไม่รู้จักประมาณในการรับ ชื่อว่าความเป็นผู้มีความปรารถนาลามก ข้อนั้นมาแล้วในพระอภิธรรม โดยนัยยะเป็นต้นว่า บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ไม่มีศรัทธา ย่อมปรารถนาว่า ขอชนจงรู้ว่าเรามีศรัทธา บุคคลประกอบด้วยความเป็นผู้ปรารถนาลามกนั้น ย่อมตั้งอยู่ในฐานะเป็นคนล่อลวง ส่วนการกล่าวสรรเสริญคุณที่มีอยู่ก็ดี และการไม่รู้จักประมาณในการรับก็ดี ชื่อว่าความเป็นผู้มักมาก แม้ความเป็นผู้มักมากนั้น ก็มาแล้วโดยนัยยะเป็นต้นว่า บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีศรัทธา ย่อมปรารถนาว่า ขอชนจงรู้ว่าเรามีศรัทธา เป็นผู้มีศีล ย่อมปรารถนาว่า ขอชนจงรู้เราว่าเป็นผู้มีศีล บุคคลผู้ประกอบด้วยความเป็นผู้มักมากนั้น ย่อมเป็นที่รักของคนชั่ว แม้มารดาผู้บังเกิดเกล้า ก็ไม่สามารถจะเอาใจเขาได้ ด้วยเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวคำนี้ไว้ว่า อัคคิขันโท สมุทโธจะ มหิโฉจาปิปุคโล สกะเตนะปัจจยังเหตุ ตโยเจเต อตปิยา กองไฟหนึ่ง ทะเลหนึ่ง คนมักมากหนึ่ง ทั้งสามประเภทนี้ ถึงจะให้ของจนเต็มเล่มเกวียน ก็ไม่ทำให้อิ่มได้ ส่วนการปกปิดคุณที่มีอยู่ และความเป็นผู้รู้จักประมาณในการรับ ชื่อว่าความเป็นผู้มักน้อย บุคคลผู้ประกอบด้วยความเป็นผู้มักน้อยนั้น เพราะประสงค์จะปกปิดคุณแม้ที่มีอยู่ในตน ถึงจะสมบูรณ์ด้วยศรัทธา ก็ไม่ปรารถนาจะให้คนรู้ว่าเรามีศรัทธา เป็นผู้มีศีล เป็นผู้สงัด เป็นพหูสูต เป็นผู้ปรารภความเพียร สมบูรณ์ด้วยสมาธิ มีปัญญา เป็นพระขีณาสพ ก็ไม่ปรารถนาจะให้คนรู้ว่าเราเป็นพระขีณาสพ เหมือนอย่างพระมัชฌันติกะเถระฉะนั้น เล่ากันว่า พระเถระเป็นพระมหาขีณาสพ ก็บาทจีวรของท่านมีราคาเพียงบาทเดียวเท่านั้น ท่านได้เป็นประธานสงฆ์ในวันฉลองวิหารของพระเจ้าธรรมาโศกราช ครั้งนั้นมนุษย์ทั้งหลายเห็นท่านมีจีวรเศร้าหมองเกินไป จึงกล่าวว่า ขอท่านจงรออยู่ข้างนอกสักหน่อยเถิดเจ้าข้า พระเถระคิดว่า เมื่อพระขีณาสพเช่นเราไม่สงเคราะห์พระราชา ผู้อื่นใดใครเล่าจักสงเคราะห์ได้ จึงดำลงไปในแผ่นดิน รับอาหารที่เขาจัดไว้สำหรับพระเถระผู้เป็นประธานสงฆ์แล้วโผล่ขึ้น ขณะท่านเป็นพระขีณาสพอย่างนี้ ยังไม่ปรารถนาว่า ขอประชาชนจงรู้จักว่าเราเป็นพระขีณาสพ ส่วนภิกษุมักน้อย ย่อมยังลาภที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ย่อมทำลาภที่เกิดขึ้นแล้วให้มั่นคง ทำจิตของเหล่าทายกให้ยินดีด้วยประการฉะนี้ จริงอยู่ ภิกษุผู้มีความมักน้อยนั้น ย่อมรับเอาแต่น้อย เพราะตนเป็นผู้มักน้อย โดยประการใดๆ เหล่ามนุษย์ผู้เลื่อมใสในวัดของท่าน ย่อมถวายมากโดยประการนั้นๆ อีกนัยยะหนึ่ง ภิกษุผู้มักน้อยมีสี่ประเภท คือภิกษุผู้มักน้อยในปัจจัยหนึ่ง ผู้มักน้อยในธุดงค์หนึ่ง ผู้มักน้อยในปริยัติหนึ่ง ผู้มักน้อยในอธิคมหนึ่ง ในสี่ประเภทนั้น ภิกษุผู้มักน้อยในปัจจัยสี่ชื่อว่า ผู้มักน้อยในปัจจัย ภิกษุผู้มักน้อยในปัจจัยนั้น ย่อมรู้ความสามารถของทายก ย่อมรู้ความสามารถของไทยธรรม ย่อมรู้กำลังของตน ก็ผิว่าไทยธรรมมีมาก แต่ทายกต้องการถวายน้อย ก็รับเอาแต่น้อย ตามความสามารถของทายก ไทยธรรมมีน้อย ทายกต้องการจะถวายมาก ก็รับเอาแต่น้อย ตามความสามารถของไทยธรรม ทั้งไทยธรรมก็มีมาก ทั้งทายกก็ต้องการจะถวายมาก ก็รู้กำลังของตน รับเอาแต่พอประมาณ ภิกษุผู้มีความปรารถนาน้อย ไม่ต้องการจะให้เขารู้ความที่ธุดงค์สมาทานมีอยู่ในตน ชื่อว่าผู้มักน้อยในธุดงค์ เพื่อจะทำความในข้อนั้นให้แจ่มแจ้ง มีเรื่องเหล่านี้เป็นตัวอย่าง เล่ากันมาว่า พระมหาสุมะเถระ ผู้ถือโสสานิกังคะธุดงค์ อยู่ป่าช้ามาหกสิบปี แม้แต่ภิกษุสักรูปหนึ่งอื่นๆก็ไม่รู้ ด้วยเหตุนั้นแหละ ท่านจึงกล่าวว่า สุสาเน สัตถิวสานิ อัปโภกินโน วสามหัง ทุติโยมังนะชาเนยะ อโหโสสานิกุตตโม เราอยู่ลำพังคนเดียวในป่าช้ามาหกสิบปี เพื่อนก็ไม่รู้เรา โอ้ ยอดของผู้รักษาโสสานิกังคธุดงค์ พระเถระสองพี่น้อง อยู่ในเจติยบรรพต พระเถระองค์น้องรับท่อนอ้อยที่อุปถากเขาส่งมา ได้ไปยังสำนักของพระเถระผู้พี่ พูดว่า หลวงพี่ฉันเสียสิ เป็นเวลาที่พระเถระฉันแล้วบ้วนปาก พระเถระผู้พี่กล่าวว่า พอแล้วเธอ พระผู้น้องชายถามว่า หลวงพี่ถือเอกาสนิกังคธุดงค์หรือ พระเถระผู้พี่กล่าวว่า เธอนำท่อนอ้อยมา แม้เป็นผู้ถือเอกาสนิกังคธุดงค์มาถึงห้าสิบปี ก็ปกปิดธุดงค์ไว้ ฉันแล้วบ้วนปาก อธิษฐานธุดงค์ใหม่แล้วไป ส่วนภิกษุผู้มักน้อยรูปใดไม่ประสงค์จะให้เขารู้ ความที่ตนเป็นพหูสูต เหมือนพระสาเกตกะเตสเถระ ภิกษุนี้ชื่อว่าผู้มักน้อยในพระปริยัติ เล่ากันมาว่า พระเถระไม่ทำโอกาสในอุเทศและปริปุจฉาว่าไม่มีเวลา ถูกเตือนว่าท่านคงจะมีแต่เวลาตาย ละหมู่แล้วไปวิหารใกล้สมุทรที่มีทรายดังดอกกันนิกา เป็นผู้อุปการะเหล่าภิกษุชั้นเถระ นวกะ และมัชฌิมะตลอดพรรษา ยังชุมชนให้สะเทือนด้วยธรรมกถาในวันมหาปวารณา วันอุโบสถแล้วไป ส่วนภิกษุผู้มักน้อยรูปใดเป็นพระอริยบุคคลองค์หนึ่ง ในบรรดาพระอริยบุคคลผู้โสดาบันเป็นต้น ย่อมไม่ปรารถนาให้รู้ความเป็นพระโสดาบันเป็นต้น ภิกษุผู้มักน้อยรูปนี้ ชื่อว่าผู้มักน้อยในอธิคม เหมือนกุลบุตรสามคน และเหมือนช่างหม้อชื่อว่าคติการะ ส่วนท่านปุณณะ ละความปรารถนาเกินขอบเขต ความปรารถนาลามก และความมักมาก ได้ชื่อว่าเป็นผู้มักน้อย เพราะเป็นผู้ประกอบด้วยความมักน้อยอันบริสุทธิ์ กล่าวคือ ความไม่โลภ อันเป็นปฏิปักษ์ต่อความปรารถนาโดยประการทั้งปวง ท่านปุณณะแสดงโทษในธรรมเหล่านั้นว่า ผู้มีอายุ ธรรมเหล่านี้คือความปรารถนาเกินขอบเขต ความปรารถนาลามก ความเป็นผู้มักมาก อันภิกษุควรละ ดังนี้แล้ว จึงกล่าวอปิจฉคถาแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุควรสมาทาน ประพฤติ ความเป็นผู้มักน้อยเห็นป่านนี้ ด้วยเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ภิกษุผู้มักน้อยด้วยตนเอง และสอนเรื่องเป็นผู้มักน้อยแก่ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้าจะแสดงอรรถอันพิเศษในคำว่า อัตตนาวะ สันตุโธเป็นต้น แต่พึงทราบการประกอบความโดยนัยยะดังกล่าวมาแล้ว บทว่าสันตุโธได้แก่ผู้ประกอบด้วยความสันโดษในปัจจัยตามมีตามได้ ก็สันโดษนั้นมีสิบสองอย่าง คืออะไรบ้าง อันดับแรกในจีวรมีสามอย่าง คือยถาลาภสันโดษ ยถาพละสันโดษ ยถาสารุปะสันโดษ ในบิณฑบาตเป็นต้นก็เหมือนกัน การพรรณนาประเภทปัจจัยคือจีวรนั้นดังนี้ ภิกษุในศาสนานี้ได้จีวรไม่ว่าดีหรือไม่ดี ก็ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยจีวรนั้นเท่านั้น ไม่ปรารถนาจีวรอื่น ถึงได้ก็ไม่รับ นี้ชื่อว่ายถาลาภสันโดษในจีวรของภิกษุนั้น อันหนึ่ง ภิกษุใดทุพพลภาพโดยปกติ หรือถูกความเจ็บป่วยและชราครอบงำ ครองจีวรหนักก็ลำบาก ภิกษุนั้น เปลี่ยนจีวรกับภิกษุผู้ชอบพอกัน แม้ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยจีวรเบา ก็เป็นผู้สันโดษเหมือนกัน นี้ชื่อยถาพละสันโดษในจีวรของภิกษุนั้น ภิกษุอีกรูปหนึ่ง เป็นผู้ได้ปัจจัยอันประณีต เธอได้จีวรมีค่ามากผืนหนึ่ง บรรดาจีวรแพรเป็นต้น ก็หรือว่าได้จีวรเป็นอันมาก คิดว่า จีวรนี้เหมาะแก่พระเถระผู้บวชนาน ผืนนี้เหมาะแก่ภิกษุผู้พหูสูต ผืนนี้เหมาะแก่ภิกษุผู้เป็นไข้ ผืนนี้เหมาะแก่ภิกษุผู้มีลาภน้อย ถวายแล้วเลือกจีวรเก่าๆ บรรดาผ้าเหล่านั้นหรือชิ้นผ้าจากกองขยะเป็นต้น กระทำสังฆาติด้วยผ้าเหล่านั้น แม้ครองอยู่ก็เป็นผู้สันโดษอยู่นั่นแหละ นี้ชื่อว่า ยถาสารุปปะสันโดษ ในจีวรของภิกษุนั้น อันหนึ่ง ภิกษุในพระศาสนานี้ได้บิณฑบาต ไม่ว่าปอนหรือประณีต เธอยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยบิณฑบาตนั้นเท่านั้น ไม่ปรารถนาบิณฑบาตอื่น ถึงได้ก็ไม่รับ นี้ชื่อว่า ยถาลาภสันโดษในบิณฑบาตของภิกษุนั้น แต่ภิกษุใดได้บิณฑบาตที่แสลงแก่ปกติของตน หรือแสลงแก่โรค ถึงเธอฉันแล้วไม่ผาสุก ภิกษุนั้นถวายบิณฑบาตนั้นแก่ภิกษุที่ชอบพอกัน ฉันโภชนะที่สบายจากมือของภิกษุนั้น แม้กระทำสมณธรรมอยู่ก็ยังชื่อว่าผู้สันโดษ นี้ชื่อว่า ยถาพละสันโดษในบิณฑบาตของภิกษุนั้น ภิกษุอีกรูปหนึ่ง ได้บิณฑบาตประณีตเป็นอันมาก เธอถวายบิณฑบาตนั้นแก่เหล่าภิกษุผู้บวชนาน ผู้เป็นพหูสูต ผู้มีลาภน้อย และภิกษุไข้เหมือนจีวร แม้ฉันบิณฑบาตที่เหลือของภิกษุเหล่านั้น หรือเที่ยวบิณฑบาตแล้วฉันอาหารคละกัน ก็ยังชื่อว่าผู้สันโดษ นี้ชื่อว่ายถาสารุปปะสันโดษในบิณฑบาตของภิกษุนั้น อันหนึ่ง ภิกษุในพระศาสนานี้ ได้เสนาสนะไม่ว่าน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจ เธอไม่เกิดโสมนัส ไม่เกิดปฏิฆะ ด้วยเสนาสนะนั้น ยินดีด้วยเสนาสนะตามที่ได้โดยที่สุดแม้เครื่องปูลาดทำด้วยหญ้า นี้ชื่อว่ายถาลาภสันโดษในเสนาสนะของภิกษุนั้น อันหนึ่ง ภิกษุใดได้เสนาสนะที่แสลงแก่ปกติของตนหรือแสลงแก่โรค เมื่ออยู่ก็ไม่มีความผาสุก ภิกษุนั้นถวายเสนาสนะนั้นแก่ภิกษุที่ชอบกัน แม้อยู่ในเสนาสนะอันเป็นสัปปายะอันเป็นส่วนของเธอ ก็ยังชื่อว่าเป็นผู้สันโดษ นี้ชื่อว่ายถาพละสันโดษในเสนาสนะของภิกษุนั้น ภิกษุอีกรูปหนึ่งมีบุญมาก ได้เสนาสนะมาก มีที่เร้น มณฑป และเรือนยอดเป็นต้น เธอถวายเสนาสนะเหล่านั้นแก่ภิกษุผู้บวชนาน ผู้พหูสูตร ผู้มีลาภน้อย และภิกษุไข้เหมือนจีวรเป็นต้น แม้อยู่ที่ใดที่หนึ่งก็ยังชื่อว่าผู้สันโดษ นี้ชื่อว่า ยถาสารุปปะสันโดษในเสนาสนะของภิกษุนั้น แม้ภิกษุใดพิจารณาว่า เสนาสนะอันอุดมเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เมื่อนั่งในที่นั้นย่อมง่วงเหงาหาวนอน เมื่อหลับแล้วตื่นขึ้น ความวิตกอันลามกก็ปรากฏ แล้วไม่รับเสนาสนะเช่นนั้นแม้มาถึงแล้ว เธอปฏิเสธแล้ว แม้อยู่กลางแจ้งโคนไม้เป็นต้น ก็ยังชื่อว่าผู้สันโดษ นี้ชื่อว่า ยถาสารุปปะสันโดษในเสนาสนะ อันหนึ่ง ภิกษุในพระศาสนานี้ได้เภสัชไม่ว่าปอนหรือประณีต เธอยินดีด้วยเภสัชที่ได้ ไม่ปรารถนาเภสัชแม้อย่างอื่น ถึงได้ก็ไม่รับ นี้ชื่อว่ายถาลาภสันโดษในคิลนะปัจจัยของเธอ อันหนึ่ง ภิกษุใดต้องการน้ำมัน แต่ได้น้ำอ้อย เธอถวายน้ำอ้อยนั้นแก่ภิกษุผู้ชอบกัน ถือเอาน้ำมันจากมือของภิกษุนั้น หรือแสวงหาอย่างอื่น แม้กระทำเภสัชด้วยปัจจัยเหล่านั้น ก็ยังชื่อว่าเป็นผู้สันโดษ นี้ชื่อว่า ยถาภละสันโดษในคิลนะปัจจัยของเธอ ภิกษุอีกรูปหนึ่งมีบุญมาก ได้เภสัชอันประณีต มีน้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย เป็นต้นเป็นอันมาก เธอถวายเภสัชนั้นแก่ภิกษุบวชนาน พหูสูตร มีลาภน้อย และภิกษุไข้เหมือนจีวร แม้ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยเภสัชอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ได้มาจากกิลนะปัจจัยเหล่านั้น ก็ยังชื่อว่าเป็นผู้สันโดษ อันหนึ่ง ภิกษุใด อันภิกษุทั้งหลายวางสมอดองไว้ในภาชนะหนึ่ง วางของมีรสอร่อยสี่อย่างไว้ในภาชนะหนึ่ง แล้วกล่าวว่า นิมนต์ถือเอาสิ่งของที่ต้องการเถิดขอรับ ถ้าว่าโรคของเธอจะระงับไปด้วยของอย่างใดอย่างหนึ่งในของเหล่านั้น เมื่อเป็นดังนั้น เธอก็ห้ามว่า ขึ้นชื่อสมอดอง อันพระพุทธเจ้าเป็นต้นทรงสรรเสริญแล้ว กระทำเภสัชด้วยสมอดองเท่านั้น ชื่อว่าเป็นผู้สันโดษอย่างยิ่ง นี้ชื่อว่า ยถาสารุปปะสันโดษในคิลนะปัจจัย ก็ยถาสารุปะสันโดษ เป็นยอดของสันโดษแต่ละสามละสามในปัจจัยแต่ละอย่างละอย่างเหล่านี้ ท่านพระปุณณะได้เป็นผู้สันโดษด้วยสันโดษแม้ทั้งสามเหล่านี้ในปัจจัยแต่ละอย่าง บทว่าสันตัตถิกถัญจะ ได้แก่ สั่งสอนเรื่องสันโดษนี้แก่ภิกษุทั้งหลาย บทว่าปวิวิตโต ได้แก่ ผู้ประกอบด้วยวิเวกสามเหล่านี้ คือกายวิเวก จิตตวิเวก อุปธิวิเวก ในวิเวกสามนั้น ภิกษุเดินรูปเดียว ยืนรูปเดียว นั่งรูปเดียว นอนรูปเดียว บิณฑบาตรูปเดียว กลับรูปเดียว จงกรมรูปเดียว เที่ยวรูปเดียว อยู่รูปเดียว นี้ชื่อว่ากายวิเวก ส่วนสมาบัติแปดชื่อว่า จิตตวิเวก นิพพานชื่อว่าอุปธิวิเวก สมจริงดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า กายวิเวกสำหรับบุคคลผู้ปลีกกาย ยินดีในเนกขัมมะ จิตตวิเวกสำหรับบุคคลผู้มีจิตบริสุทธิ์ มีจิตผ่องแผ้วอย่างยิ่ง และอุปธิวิเวกสำหรับบุคคลผู้ปราศจากอุปธิ ผู้ถึงวิสังขาร บทว่าปวิเวกกถัง ได้แก่ สั่งสอนเรื่องวิเวกนี้แก่ภิกษุทั้งหลาย บทว่า อสังสัตโถ ได้แก่ เว้นการคลุกคลีห้าอย่าง การคลุกคลีห้าอย่าง คือ หนึ่ง สวนะสังสัคคะ สอง ทัศนะสังสัคคะ สาม สมุลลาปะสังสัคคะ สี่ สัมโภคะสังสัคคะ ห้า กายะสังสัคคะ